เวลาที่ทะเลาะกันนะ เวลาที่ความคิดเห็นไม่ตรงกัน จะบอกว่าก็เลิกเลิกกันไปเลยก็ได้ ไม่ได้แคร์หรอกนะ
อืม ไอความรู้สึกแบบเนี้ยเป็นกันทุกคนแน่ๆนะโค้ชเชื่อแต่ว่าจะเป็นมากเป็นน้อยเป็นบ่อยเป็นถี่เป็นรุนแรงอันนี้อยู่ที่แต่ละคนแต่ทุกคนจะเป็นเพราะอะไรรู้ไหมพื้นฐานเบื้องหลังอะการแสดงอารมณ์แบบนี้คือเราต้องการความรักเราต้องการทำให้เขาใส่ใจการที่เราประชด
อืม อืม
มันแปลว่าเราอยากให้เขาแสดงออกหรือลงทุนในความสัมพันธ์มากขึ้นเราก็เลยทำแบบนี้เพื่อที่จะพิสูจว่าเรามีค่าพอหรือเปล่าถ้าฉันทำอย่างเงี้ยทำตัวงี่เง่าบ้างเธอจะรักฉันไหมเธอยังรักฉันไหมอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม มันก็เลยทำให้ผู้ชายเนี่ยอาจจะต้องง้อเป็นบางครั้งจริงๆมันเป็นวิตามินอย่างหนึ่งนะโค้ชมองว่าการที่ประชดบ้างเล็กๆและทำให้ผู้ชายวิ่งตามเราบ้างมันโอเคถ้ามันไม่บ่อยเกินไปมันมีบางเคสที่เราเจอโอ้โหบอกเลิกกันปีหนึ่งประมาณ18ครั้งคือเยอะมาก จนแบบว่า
ผู้ชายเหนื่อย
ผู้ชายนี่คือเหนื่อยอะแต่ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้ คุณอาจจะรอให้เขาว่าเขาจะเลือกคุณหรือเขาไม่เลือกคุณพอเขาเลือกคุณปุ๊บคุณก็บอกอ่ะโอเคฉันไปต่อ
อืม
แล้วคุณจริงๆลึกๆคุณเลือกเขาไหม ทั้งๆที่เขาขี้เหล้าติดพนันเจ้าชู้
เจ้าชู้ อ่า
ขี้โกหกไข่ไปทั่วไม่เคยพูดความจริงเอาเงินที่บ้านไปใช้ขโมยเงินคุณไปอีกโอ้โหคือแย่ทุกอย่างแล้วคุณยังจะเอาคนอย่างนี้แค่เขาบอกว่าเขาอยากจะไปต่อกับคุณคุณก็ยอมอย่างนี้คุณต้องมาเรียน Dark Feminine ถ้าคุณยังไม่เปลี่ยนวิธีคิดเพราะคุณจะอยู่แบบนี้ย่ำแย่ย่ำแย่ไปเรื่อยๆแล้วคุณจะไม่รู้เลยว่าความรักที่แท้จริงเนี่ยมันมอบความสุขให้กับคุณมากแค่ไหนบางทีเราเหมือนเราอยู่ในโลกที่เราคิดว่าไอ้ความรักมันก็ต้องมีความทุกข์แหละแต่ความทุกข์แบบนี้มันคือความทุกข์ที่เรากำลังหลอกตัวเองอยู่หรือเปล่า
ในคอร์สที่ชื่อว่าทวงรักจากมือที่3เนี่ย
อืม
โค้ชก็จะสอนไว้เลยนะว่าถ้าคุณจับได้ว่าสามีมีมือที่3คุณจะต้องไม่ใช้บทผู้ถูกเลือกแต่คุณจะต้องใช้บทผู้เลือก
อย่าไปใช้บทเหยื่อ ส่วนใหญ่เราจะเล่นบทเหยื่อ
ห้ามใช้บทเหยื่อ พอเราใช้บทเหยื่อปุ๊บเนี่ยเกมจะเป็นสามีคุมไม่ใช่เราคุม
อืม อืม อืมหรือบางทีมือที่สามก็มาคุม
มือที่3 ก็มาคุมเกมนะเพราะฉะนั้นคุณจะเสียอำนาจการควบคุมเลยโค้ช2คนจะเน้นว่าทำยังไงให้ผู้หญิงสามารถคุมเกมรักได้ด้วยตัวเองกดหน้าโปรไฟล์แล้วจิ้มมาที่บ้านเขียวนะคะทักมาได้เลย
อืม